สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Jeen Heute German อีกแล้วนะคะ วันนี้จีนกลับมาพบกับทุกคนพร้อมกับเมนูขนม KETO อีกแล้วค่ะ วันนี้มีสูตรการทำสตรอเบอรี่ครีมชีสคุกกี้มาฝากกันค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนเมื่อพูดถึงคุกกี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนั่นก็คือไข่ใช่ไหมคะ แต่จีนจะสารภาพกับทุกคนนะคะว่า วันนี้จีนลืมใส่ไข่ลงไปในตอนขั้นตอนของการนวดแป้งนะคะ แต่ผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เราไปติดตามกันในคลิปนี้นะคะ กับขั้นตอนของการทำสตรอเบอรี่ครีมชีสคุกกี้ KETO ที่ลืมใส่ไข่นะคะ <laughs> ผลออกมาจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ